วัดพระเกิดที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับ
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของวัดเก่าแก่นะคะ แต่เป็นเรื่องที่ว่าตำนานพื้นบ้าน ประวัติศาสตร์ แล้วก็ชื่อของสถานที่ต่างๆ ในละแวกนั้น มันถูกถักทอเข้าด้วยกันอย่างแยกไม่ออกเลย โดยมีวัดนี้เป็นศูนย์กลาง
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มจากตรงไหนดี ผมเห็นในข้อมูลบอกว่าเจดีย์ที่นี่มีอะไรที่ไม่เหมือนที่อื่นเลย มันคืออะไรล่ะครับ
จุดเด่นที่สุดเลยนะคะ คือยอดเจดีย์ค่ะ
ครับ
ปกติเราจะเห็นเป็นฉัตรใช่ไหมคะ แต่เจดีย์สูง 36 เมตรของวัดพระเกิดเนี่ย บนยอดสุดกลับเป็นรูปปั้นแม่กาทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมากเลยค่ะ
แม่กาทอง แปลกดีนะครับ แล้วสัญลักษณ์นี้มันไปเชื่อมกับตำนานการสร้างวัดได้ยังไงครับ
นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลย ตำนานเขาเล่าว่าเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน มีพ่อค้าสองคนจากเมืองวัง ซึ่งก็คืออำเภอวังเหนือในปัจจุบันนี้แหละค่ะ เดินทางไปค้าขายถึงอินเดีย แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
แล้วก็ได้ของดีกลับมาใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ พระพุทธองค์ก็ทรงประทานพระเกศาธาตุให้คนละสี่เส้น แล้วก็ตรัสบอกให้นำไปบรรจุไว้ที่ดอยสังกุตระในบ้านเกิดของพวกเขา
เดี๋ยวนะครับ ทำไมต้องเป็นดอยลูกนั้นโดยเฉพาะล่ะครับ มีความพิเศษอะไร
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นั่นก็เพราะว่าดอยสังกุตระเนี่ยมีตำนานเก่าแก่ผูกพันอยู่ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงเล่าให้พ่อค้าทั้งสองฟัง เป็นเรื่องของแม่กาขาวที่เคยทำรังอยู่บนดอยแห่งนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่คือที่มาของแม่กาบนยอดเจดีย์นั่นเอง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตำนานว่าไว้อย่างไร
ได้ค่ะ ตำนานเล่าว่า แม่กาขาวมีไข่อยู่ 5 ฟอง แล้ววันหนึ่งเกิดพายุใหญ่พัดรังกระจัดกระจายเลย ไข่ทั้ง 5 ฟองก็แบบพลัดตกน้ำลอยหายไปคนละทิศคนละทาง แม่กากลับมาไม่เจอลูกก็ใจสลาย
โห น่าสงสารมากเลยนะครับ
นี่แหละค่ะ ที่กลายมาเป็นเหมือนแผนที่ของท้องถิ่นนั้นเลย
เอ๊ะ ยังไงครับ
สถานที่ที่แม่กาบินไปหลงทาง ทุกวันนี้ถูกเรียกว่าเวียงกาหลงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ หมายความว่า ชื่อเวียงกาหลงที่แปลว่าเมืองที่กาหลงทางเนี่ย มาจากตำนานนี้เหรอครับ นี่มันไม่ได้อยู่แค่ในวัดและสิมันอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนเลย
ใช่เลยค่ะ ยังมีอีกนะคะ บริเวณที่แม่กาบินเลียบแม่น้ำตามหาลูก ก็กลายเป็นบ้านแม่เลียบ ส่วนคุ้งน้ำที่แม่กาลงไปตามหา ก็คือวังแม่กา
เหลือเชื่อจริง ๆ แล้วสุดท้ายเจอลูกไหมครับ
ไม่เจอค่ะ เศร้ามาก สถานที่ที่แม่การร้องไห้ด้วยความเสียใจก็คือบ้านห้องไห้ และที่ที่บินวนไปวนมาไม่ยอมไปไหน ก็คือบ้านวังมน
โอ้
สุดท้ายแม่กาก็ตรอมใจตายค่ะ แล้วก็ได้ไปเกิดเป็นท้าวคติกามหาพรหม ส่วนไข่ทั้ง 5 ฟองนั้น มีผู้เก็บไปเลี้ยงดู แล้วต่อมาก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ในภัทรกัปนี้
โอ้โห เป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เศร้าในเวลาเดียวกัน ขอขัดจังหวะนิดนึงครับคำว่าภัทรกัปนี่พอจะอธิบายสั้น ๆ ได้ไหมครับ หมายถึงยุคสมัยของเราในปัจจุบันตามความเชื่อทางพุทธศาสนาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือกัปหรือยุคที่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติ 5 พระองค์ ซึ่งก็คือยุคปัจจุบันของเรานี่เอง
ชัดเจนเลยครับ นอกจากตำนานที่ยิ่งใหญ่นี้แล้ว ในยุคปัจจุบันวัดพระเกิดมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างครับ
มีเรื่องที่น่าทึ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ค่ะ คือในวันวิสาขบูชาปี 2537 ตอนนั้นกำลังมีพิธีบวชพระอยู่ 59 รูป จู่ๆก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นมา
แผ่นดินไหว ระหว่างพิธีบวชเลยเหรอครับ ฟังดูมีเรื่องราวมากคงจะโกลาหลน่าดู
ใช่ค่ะ แต่เหตุการณ์นั้นก็กลายเป็นที่มาของการสร้างพระเครื่องที่โด่งดังมากรุ่นหนึ่งของวัด คือรุ่นแผ่นดินไหว
อ๋อ
นอกจากนี้ในอุโบสถก็ยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือกันมาก ชื่อว่าพระแสนแซ่ด้วยค่ะ
ได้หล่อหลอมทั้งวัฒนธรรม และก็ชื่อบ้านหนาเมืองขึ้นมา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจให้เราคิดต่อนะคะ การที่ชื่อหมู่บ้าน คุ้งน้ำ หรือว่าเมืองทั้งเมือง ถูกผูกเข้ากับตำนานไว้อย่างแนบแน่นขนาดนี้ มันทำให้เราต้องย้อนกลับมามองรอบๆตัวเราเหมือนกันนะ ว่ามีอีกกี่เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในชื่อถนน ซอย หรือย่านที่เราอาศัยอยู่ทุกวัน โดยที่เราอาจไม่เคยรู้ความหมายที่แท้จริงของมันเลยก็ได้